อ้าวจ้อย ใส่ถุงยางใส่ถุงยางเออไม่อยากใส่ตู้เย็นผม อืมปลาจอบเห็ดอะไรจอย ปลาดุกเจ้าปลาดุกปลาไข่เห็นแล้วนี่ หักอีหลี ไข่ปลาดุกหักกว่าไข่ปลาโข ไข่ นี่
อ้าวมันกดถ่ายรูปบ่ได้ เต็มน้องแล้วเนาะ
สบายดีสบายดีตอนบ่ายชุมเจ้าสบายดีเด้อ พอดีเนี่ยออกมาบ้านแม่ สิพากันไปไซบุรี เลยมาแวะเฮือนแม่มาเลาะเบิ่งหน่อไม้เจ้าเอ้ยนี่ หน่อไม้ก็เหี่ยวออกเฮ็ดปวกบ่ออกบ่แถวนี่ฮะแม่ เฮ็ดปวกดอกดำจะบ่ออกบ่ โอ้ยปกตินี่นะแถวไม้เดี๋ยวนี้ ปกติแถวนี้นะเห็ดปวกนะ นี่เหงามะขามแถวนี้แหละ เลาะเบิ่งอันนั้น เครือบักบวบเครือบักอื้อสิเจ้า
ของเถื่อ
อืมหมักแตงจุเจ้าเอ้ยได้กินเลยเห็นบอกปลูกคอยปลูกสุดก้อนอันนี้รอปลูกอันนี้พี่น้องอันนี้ เป็นแล้วนี่นี่หมักแตงนะหมักแตงจิกนะใหญ่แล้วไปไปไปเลาะเบิ่งนี่นี่ หมักอื้ออันนี้ฮะ นี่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  อ้าวเบี้ยนี่ใหญ่แล้วเขาจะเอากลมาปลูกก็เบี้ยมะเขือ นี่ได้เบี้ยมะฮุงแม่ก็ใหญ่แล้วงามแล้วพี่น้องเอ้ย ป้าหกเลยบาทนี่มาบาทนี้เป็นเครือหมดเลยพี่น้อง ตะกี้ฮะเป็นเบี้ยอยู่แค่ผู้ใดเบิ่งคลิปเก่าๆก็อาจจะเห็นนะพี่น้องเด้อ ป้าหก มักบัวนี่มันคือบ่ขึ้นเครือมันคือบ่ขึ้นข้าง หืม คือลามแบบนี้โอ้ย เครือมักบัวผู้ยาวมาเลยสุมเจ้า ตอนนั้นยังเป็นเบี้ยอยู่ขึ้นเบิ่งนี่นี่นี่จื้อบ่ไผจื้อ อืม มักแตงจริงแม่คอย โอ้ยงามดีงามดีสุมเจ้า กินกับแจ่วกินกับลาบ อืม อืมก็หน่อไม้ผู้โอ้ยว่ามันบ่ออกผู้เป็นเหี่ยวแล้วมาสุดนี่ อืมพวกอีหอกอีหมแมงหมกินหมด ผักสมเสียน อืมยอดกระถินยอดกระถินยอดกระถิน จอบบังเห็ดปวกก่อนเห็ดปวกมันออกได้ อืม เอ้าต้นหมกหุ่งอีเมะเป็นยังคือตาย อืมเสียดายเด้ อันนี้ก็บ่ออกหน่อ เห็ดปวกก็บ่ออกพี่น้องเอ้ยปกติเห็ดปวกออกเลยค่ะนี่ โอ้ยยอดสะอมก็เหียน แมงผมกินหมด อ้ายอดกระถินหลายๆชุมเจ้า กินกับหอยนางรม อ้าผักขี้โหนแม่เขาใหญ่ละ ขี้โกะขี้โกะไปเห็นขี้โกะ นั่นหมักถั่วแม่ก็เป็นเครือมาแล้ว อืม โอ้ยยอดกระถิน เดี๋ยวหัวสิงไข่คุณเจ้าใหญ่มาแล้วหัวสิงไข่แม่เขาปลูก เอามาแต่บ้านเจนจิลาน่ะ <coughs> อืม น้องไม้บงออกแล้ว น้องไม้บงออกแล้วน้องบักใหญ่เลย อืม สะออนเด้ไม้กระถินยอดกระถินเจ้า นี่ต้นมังหุงใหญ่แล้วนี่ค่ะค่ะตัวเอามาแต่บ้านเจนจิลากระโปงแล้วเป็นมาแล้วผู้ ยันมือแม่คอยโอ้ยงามไม่ได้สุเจ้า ป้าป้าหลอกบังกรทำไมแม่คอยว้ายชูผู้ผู้มันออกหน่อ อืมมันออกหน่อสุเจ้า ป้ากระตูดผู้ ผู้หน้าแนง ก้อนไม้บางแน่นี่ยามฝนบ่มีไผกินข่อยบ่อยู่แล้วบ่มีไผกินเห็นบ่นี่ป้ายอดยอดมัน โอ้ยเบี้ยบังหุงลายเด้อปีนี้เด้อโอ้ยเป็นดอกแล้วมาสุดดี ข่อยเมื่อบ่ฮอดฮอดเดือนจุมเจ้าป้าใหญ่เพียงหัวเลยตัวผู้ตัวนี้ฮะ อ๋อใหญ่แล้วนี่ ป้าหัวแดงหน่อไม้จุมเจ้าเห็นบ่ผู้ยอดเป็นเหี่ยวหมดแล้ว ข่อยเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ มื้อนี้ที่สิบสี่โอ้ยเท่าไร ห้ากับเท่าไร บ่ได้ฮอดเดือนซ้ำ ใหญ่เมื่อไหร่มักหุ่งนี่ซ้ำสิกินเลยปีสิมานี่ ปีสิมานี่ซ้ำสิกินมักหุ่งนะพี่น้อง เบี้ยยังเลยนี่ฮะเบี้ยมักแข้งบ่อันนี้ คืองามแท้ยอดใหญ่ๆนี่ เมื่อเขาสิมากลนเอานะก็ ต้นนะนะใบตอง ใบกล้วยตานี ฮอดไซบุรีเลยเด้อพี่น้องเด้อ พากันมาฮอดไซบุรีเลยนะ
ไปเบิก เจ้าสิได้เบิกบักไฟนะเจ้าอยู่ทางหน้าเด้อแหละเจ้านอนอยู่ทางหน้า
มาบุญบั้งไฟเด้อสุเจ้าเด้อบุญบั้งไฟล้าน บั้งไฟแสน
เจ้าจะอยู่เจ้านอนอยู่ทางหน้าเด้อ
บ้านสีไข่เมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตบ้านเจนจิลาสุเจ้าใกล้สิฮอดละ จักหน่อยก็ฮอดแล้ว ข้อยก็บ่เคยมาจักเทื่อได้บุญบั้งไฟ เทื่อทำอิฐแต่นี่มาบุญน่ะนะแถวไซบุรีนี่ มากับอันน่ะเด็กน้อยในน้องนุ่งอยู่ทางหลังกูเต็มรถ
นาซิโกบิตา ไอ ซัมบา
โอ้ทีมน้อยลอยลีลากะทีมน้อย
ไอ้ยังคือไข่มาไข่หุ้ง ยัง
ฮอดแล้วสุมเจ้าฮอดทางแวเข้าบ้านแล้วเด้อเขาเกตทางใหม่เลยนี่ มึงนี่ค่ะวันว่า อะไร
เป็นบ้า
เขารีดไอ้นะทางใหม่เกตทางใหม่ ตอนตะก่อยมาน่ะบอกควันวันนี้เนี่ยคือว่าแล้วรถบ่ได้เที่ยวดู อันนี้พารถใหญ่เที่ยวสวนกัน เข้าไปประมาณสองหรือสามกิโลสุมเจ้าได้เว้ยกลัวแล้วเนาะ กลัวได้สุมเจ้า
เจ็ดบ้านกีฬาแล้ว
ถึงบ้านเจนจิลาแล้วถึงหน่อยแล้ว ขี่เข้าไปประมาณ สี่ห้ากิโลเนี่ยแหละไป หนทางก็สิประมาณนี้ได้สุมเจ้า ตอนข่อยมาล่าสุดนะหนทางยังเป็นขุมอยู่เลยสุมเจ้ามาสุดนี่โอ้ยเพิ่นลีดหนทางแหละงามแล้วบาดนี้เที่ยวสะดวกสบายเลยบ่เป็นของเป็นคลื่น ทางแดงก็ยามันพอแต่อย่ามีขุมเนาะ
เที่ยวดู
อ้าวค่ะก็เลย มันกวดแต่มันเพียงแหละ